เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในงานวันมหารำลึกครั้งที่ สามสิบสอง โดยภายในงานมีสมาชิกภายในองค์กรวัดพระธรรมกาย ประกอบด้วย พระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา บัณฑิตแก้ว สัทธาวาส สมาชิกศาสนูปถัมภ์หนึ่งและสอง พร้อมทั้งสาธุชนผู้ใจบุญ เข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยทุกท่านได้ร่วมรับฟังรายงานความเป็นมาของการจัดงานวันมหารำลึก ก่อนที่จะประกอบพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณมหารำลึก แก่สมาชิกศาสนูปถัมภ์หนึ่งและสอง จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ท่าน พร้อมทั้งพิธีมอบทุนการศึกษา แก่บุตรหลานสมาชิกศาสนูปถัมภ์กว่า ห้าสิบห้า ทุน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นการสนับสนุนการศึกษา ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา จากนั้นเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์ โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งคณะพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการในจังหวัดปทุมธานี และพระอาจารย์สอนบาลี สามสิบ รูป ร่วมสวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย สามสิบ รูป ก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบางสุกุล ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ทั้ง สามสิบ รูป พร้อมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับงานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้รำลึกถึงคุณูปการ คุณงามความดีของบรรดาสมาชิกนักสร้างบารมีที่ได้ล่วงลับไปแล้ว และเตือนตนให้รู้ว่าชีวิตเป็นของน้อย อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต เมื่อเรายังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ให้เร่งสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ ซึ่งสุดท้ายทุกคนต้องตาย และความตายไม่มีนิมิตหมาย ทุกคนต่างมีวิบากกรรมเป็นของตนเอง เหมือนมีระเบิดเวลาแห่งชีวิตติดตัวกันมาทุกคน โดยมีนักสร้างบารมีผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้เป็นแบบอย่าง และให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึง เมื่อครั้งที่ท่านเหล่านี้ยังมีร่างกายแข็งแรง ได้ทุ่มเททำงานให้กับพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ เพื่อให้พระพุทธศาสนาได้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ